กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋างวดก่อนแอดมินก็ให้เข้านะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าหากระดาษไม่เจอพี่น้องจ๋าไปถิ่มไว้ใส่พี่น้องเงินหลาย ก็เลยไม่ได้สรุปให้นะคะ พี่น้อง อันสูตรเม็ดเดียวนะเข้าอยู่เนาะพี่น้อง วันนี้เรามาดูตัวเจาะก่อนนะคะ ก็จะมีนะคะ อันแนวทางนะคะหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะพรุ่งนี้รวยนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้ไปที่ตัวที่เจาะนะคะ ไม่มีเด่นนะคะ พี่น้องก็จะมี9นะคะ 9 2 6 1นะคะ 8 4นะคะ แล้วก็จะเป็น2 3 2 4 2 6นะคะ แค่นี้นะคะ ตัวที่แอดมินเจาะมาได้นะคะตัวไม่เยอะนะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น92นะคะ แล้วก็84 26นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้กันเบิ้ลไปด้วยนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี00 88นะคะ11แล้วก็จะเป็น55นะคะ กันเบิ้ลนะจ๊ะ เอากันเบิ้ลไปด้วยนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น11นะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล5คู่นะคะ เอา99ไปด้วยเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า